สวัสดีครับผมโค้ชก๊อฟครับผมและตอนนี้ผมอยู่กับน้องลีโอนะครับแล้วก็น้องสปรินท์ครับผมในวิดีโอนี้ครับเราจะมาแนะนำท่าเพิ่มความแข็งแรงในช่วงลำตัวของเรานะครับความแข็งแรงเนี่ยมีความสำคัญในการออกกำลังกายแล้วก็ การเล่นกีฬามากๆเลยนะครับถ้าเราแข็งแรงเนี่ยเล่นกีฬาอะไรก็ได้ออกกำลังกายท่าไหนก็ได้ครับผมเราสามารถ challenge กับตัวเองได้มากมายเลยวันนี้ผมจะมาแนะนำ5ท่าด้วยกันนะครับ1ครับท่าสะพานโค้ง 2 plank ยกแขนสลับนะครับ 3 squat 4 sit up ครับผม ท่าที่5นะครับ plank แล้วก็ขยับไปทางซ้ายและทางขวานะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าท่าที่1สะพานโค้งเนี่ยทำยังไง ให้เราเอามือลงแบบนี้นะครับท่าเตรียมวิดพื้นนะครับผมแล้วก็ยกสะโพกเราขึ้น แล้วก็ลงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันเลยนะครับน้องๆพร้อมไหมครับผมพร้อมไหมพร้อมไหมครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ3 2 1หันไปด้านซ้ายครับผม ทำท่าเตรียมวิดพื้นยกสะโพกขึ้น ลงมาท่าเตรียมวิดพื้นเหมือนเดิมนะครับ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้นลง5 4 3 2 1โอเค ดีมาก ท่าต่อไปนะครับท่าที่2ครับผมแพลงแล้วก็ยกแขนสลับไปมานะครับให้เราทำแบบนี้นะครับ ยกแขนขึ้นซ้ายขวาสลับกันนะครับแบบนี้นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วพร้อมยังครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับหันไปด้านซ้ายครับ ยกแขนขึ้น สลับไปมา ดีมากครับ ยกแขนขึ้นสูงๆนะครับ2 1โอเคดีมากครับท่าที่3ครับท่าสควอตครับผมให้เราแยก ปลายเท้าออกเล็กน้อยนะครับ ชูแขนขึ้นด้านหน้าครับผมย่อลงไปครับหลังต้องตรงตลอดเวลานะครับ ย่อลงแล้วก็ขึ้นแบบนี้นะ พร้อมยังครับเดี๋ยวเราทำพร้อมกันเลยครับพร้อมยังสปรินต์เดี๋ยวพร้อมไหม3 2 1ไป 2 3 4ไม่ต้องทำเร็วมากนะครับช้าๆลงช้าๆดีครับ7 6 5 4 3 2 1โอเคดีมาก ท่าต่อไปครับซิทอัพครับผม ให้เรานอนลงไปแบบนี้นะครับชันเข่าขึ้นมานะครับมืออยู่ตรง บริเวณศีรษะนะครับขึ้น ลงเกร็งหน้าท้องไว้นะครับ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยครับ2 1เอานั่งลงไปครับ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค High five เก่งมากครับ เก่งมาก ลองไป challenge กับตัวเองดูนะครับท่าสุดท้ายครับ plank แล้วก็ขยับแขนไปซ้ายขวานะครับ ลงท่า plank แบบนี้นะฮะ ก็ขยับไปซ้าย ขยับไปขวาครับ นี่นะครับ พร้อมแล้ว 3 2 1 go ไปด้านซ้าย สะโพกยกสูงสูง ดีมาก ด้านซ้าย ด้านขวา โอเค 5 4 3 2 1 โอเค เก่งมาก เก่งมากครับลีโอ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 ท่าแนะนำเพิ่มความแข็งแรงของลำตัวของเรานะครับ ลองไปฝึกลองไปทำกันดูนะครับ เราสามารถเพิ่มจำนวนเพิ่มเซตของเราได้นะครับ เรายังมีวิดีโออีกเยอะเลยนะครับ ที่ให้ทุกคนเนี่ยลองไปทำตามกันดูครับ สนุกแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย